Redo? Redo, Lisa? Redo, Oskar? Redo? Kom. ไป
ขึ้นรถมายังไม่ทันจะพ้นหน้าปากซอย เด็กชายออสการ์ป๊อกซะแล้ว นี่เป็นความฝันของแม่เลยนะ ที่จะได้พาเด็กๆ ขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน แต่พอถึงวันสภาพจะได้เห็นอะไรกับเขาไหมลูกเอ้ย และคนที่ตื่นเต้นที่สุดไม่ใช่ลูกจ้ะ ก็คือแม่เอง ตื่นเต้นยังไงจนหัวฟู มัวแต่เก็บของแพ็คกระเป๋าให้ลูกๆทั้งสาม ลูกสองคนเล็กเนี่ยเก็บอะไรให้เขาก็เอาไม่มี
ที่วุ่นวายและยุ่งยากที่สุดก็คือลูกชายคนโต
จุดหมายปลายทางที่เราจะเดินทางไปในวันนี้ชื่ออะไรจำไม่ได้ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมง วิวสองข้างทางก็คือเต็มไปด้วยป่า ป่า และก็ป่า ไม่เห็นอะไรอย่างอื่นเลยนอกจากป่า นี่คือไปมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะ แต่เพิ่งมีเวลาตัดคลิปอาทิตย์นี้ เหตุผลในการตัดสินใจเดินทางไปก็คือ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยสวีเดนอากาศดีมาก แดดจวดมาก ประจบเหมาะกับที่ป๊าป๊ามังคุดมีวันหยุดยาว 4-5 วัน ก็เลยคิดว่า เอ้ย เราหาที่พักต่างจังหวัดไปกันไหม แต่ไปกันเองกลัวเหงาไง ก็เลยชวนเพื่อนบ้านไปด้วย พอถึงวันเดินทางจริงๆ อ้าว คุณพระอาทิตย์ไปไหน กลับมาก่อน กลับมาทำงานก่อน อย่าเพิ่งไป ทุกคนรู้ไหมว่านี่คือความฝันอย่างหนึ่งของดิฉันเลยนะ อยากเป็นยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยว เดินทางไปตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ถ่ายคลิปมาให้ทุกคนดู แถมมีรายได้อีกด้วย แต่กว่าจะมีรายได้เนี่ย มันก็ต้องมีรายจ่ายไง พูดง่าย ๆ ก็คือ อยากไปเที่ยวแบบไร้สาระ แต่ฐานะไม่เข้าใจ ก็เลยได้กลายเป็นยูทูบเบอร์ที่ได้แต่พาลูกปั่นจักรยานพ่วงอยู่แถวบ้าน ปั่นจนตอนนี้แฟนคลับที่อยู่เมืองไทยจำเส้นทางบ้านดิฉันได้แล้วอะ ไม่ได้ไปไหนไกลไง วนไปวนมาอยู่ที่เดิมๆ ทุกคนรู้ แฟนคลับรู้ว่าพวกเราเนี่ยชอบเที่ยว แต่เงินในกระเป๋าไม่รู้ ตัดภาพมาอีกทีตอนนี้ก็คืออยู่ในเมืองแล้วนะ แต่ว่าเมืองอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ ขับรถผ่านมาแล้วนะ หันไปถามป๊าป๊ามังคุดว่า นี่คือเมืองจริง ๆ ใช่ไหม มันมีคนอยู่จริง ๆ หรือเปล่า คือสภาพมันเหมือนไม่ใช่เมืองจริงอะเหมือนเป็นเมืองจำลองที่เขาสร้างขึ้นมาสำหรับถ่ายภาพยนตร์ถ่ายละครอะไรประมาณนั้นนะทุกคนนึกภาพออกไหมคือมันมีตึกราบ้านช่อง แต่มันไม่มีคนเลย หลังจากที่นั่งรถมาให้ความรู้สึกเหมือนกับว่านั่งจากโคราชไปอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนโค้งแบบ 3 ชั่วโมงไม่มีหยุด กี่หมื่นกี่พันโค้งไม่รู้นับไม่ถ้วนเพราะว่ามัวแต่อ้วกอยู่ ยังไม่ได้อ้วกโชคดีนะ เด็กๆหลับไม่อย่างนั้นเมารถแน่นอน ขนาดดิฉันไม่เคยเมารถยังแบบเวียนหัวหูอื้ออีกต่างหากวิถีแม่ลูกอ่อนน่ะเนาะมาค้างต่างจังหวัด 2 คืนขนของมายังก็จะมาอยู่ 2 ปี ของไม่สำคัญเอามาทุกอย่าง ส่วนของสำคัญลืมไว้ที่บ้าน <laughs> ลูกชายคนโตดิฉัน ลืมแจ็คเก็ตและกางเกงขายาวแล้วหนึ่ง ลูกชายคนโตก็หมายถึงป๊าป๊ามังคุดนั่นแหละ พอเข้าช่วงซัมเมอร์คนที่สวีเดนก็จะนิยมไปพักกันที่ sommarstuga หรือที่แปลว่าบ้านพักร้อน แต่ stuga เนี่ยมันแปลว่ากระท่อมก็หมายถึงแบบกระท่อมพักร้อน ส่วนใหญ่จะเป็น หลังเล็กๆที่อยู่ในป่าบนภูเขาหรือว่าติดทะเลอะไรประมาณนั้น หรือจะเรียกว่าเป็นบ้านที่เอาไว้สำหรับพักผ่อนชั่วคราวไม่ได้มีคนอยู่จริง แต่วันนี้ที่เรามาเนี่ยจองผ่าน Airbnb เนาะเป็นบ้านที่เจ้าของเขาไม่อยู่เขาไปอยู่ต่างประเทศเขาก็เลยเปิดให้เช่าเป็นบ้านพักร้อน
ซึ่ง
อยู่ในป่าแบบอยู่ในป่าแบบป่าจริงๆเป็นไงล่ะหน้าตาก็ไทยหัวใจยังโคราชอีก
นี่
<laughs> ไปไหนก็เอาครกสากไปด้วยลงรถกันได้ก็จัดการเรื่องอาหารและเครื่องดื่มทันทีเสื้อผ้าเอาไว้ที่หลังบ้านที่เรามาเนี่ยให้เข้าพักได้ทั้งหมด8คนและแน่นอนเรามากัน8คนพอดีเป๊ะกลัวไม่คุ้มเนื่องจากมันอยู่ไกลจากในเมืองเนาะอยู่ในป่าเขาก็เลยมีตู้เย็นให้หลายอันมากสำหรับกักตุนอาหาร
ลง เนื่อง สาบานนะ
แน่ใจนะว่ามา2คืนเตรียมอาหารมายังก็จะอยู่2อาทิตย์ขนมนมเนยอาหารทะเลลูกชิ้นปลากุ้งก็มีนี้ก็คือส่วนชั้นที่2ของบ้านข้างบนจะเป็น2ห้องนอนพร้อมกับเตียงนอนใหญ่แบบใหญ่มากครัวเราก็เลือกนอนห้องนี้จ้ะมีทีวีแล้วก็มีเตียงเล็กให้เด็กหญิงเอลิซ่านอนสุดท้ายปะปามังคุดได้เป็นคนไปนอนเตียงเล็กจ้ะเด็กๆจะนอนกับแม่นี่ก็คือห้องข้างๆติดกันก็เป็นห้องใหญ่เตียงใหญ่เหมือนกันบ้านจะเป็นทรงเก่าแต่จัดแต่งสวยงามสะอาดสะอ้านแบบแทบไม่มีฝุ่นเลยและเป็นสไตล์การตกแต่งบ้านของคนที่แบบว่ามีอายุนิดนึง
ขนม ตรง ครอบ แต่ และ ถึง
<laughs> ถ้าคนที่อยู่สวีเดนจะรู้แบบไม่รู้จะอธิบายยังไงส่วนใหญ่ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นอายุไหนคนแก่หนุ่มสาวอะไรก็แล้วแต่เขาจะชอบจัดตกแต่งบ้านให้ดูสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย
คน วายเกินผู้ชายเก็บดอกไม้มาให้
เอาสีขนาดสีเหลืองดอกไม้ยังไม่เหลืองเท่าเสื้อเด็กชายออสการ์ไม่ใช่แค่เสื้อเหลืองจ้ะจมูกก็เหลืองขี้มูกไหลแล้วเช็ดด้วยเช็ดขี้มูกด้วยและอย่างที่บอกว่าสวีเดนอากาศดีแบบแดดจวดๆเมื่อวานก็ยังจวดๆอยู่มา2อาทิตย์เต็มๆคงคอนเซปต์ลูกรักพระเจ้าเหมือนเดิมสงสัยแบบแกคงจะกลัวเราร้อนน่ะเนาะก็เลยให้พระอาทิตย์หลบไปก่อนอากาศวันนี้ก็คืออึมครึมเหมือนฝนจะตกหนาวใส่เสื้อแขนยาวเห็นไหมที่ทุกคนกำลังวุ่นวายกับการเตรียมอาหารเย็นอยู่นั้นคุณแม่สายคอนเทนต์อย่างเราก็มาตั้งกล้องพาเด็กๆมาเก็บดอกไม้โต๊ะสวยๆสร้างบรรยากาศบ้านร้างในป่าหลอน
ค่ะ ยัง อัน ระหว่าง จัด
<laughs> ไม่ใช่จริงๆถ้าเพื่อนบ้านไม่มาด้วยมากัน4คนพ่อแม่ลูกมีหลอนอยู่นะบ้านหลังเก่าๆหลังหนึ่งที่อยู่กลางป่าใหญ่อ่ะเมื่อกี้เล่าว่าบ้านไม่ตรงปกใช่ไหมไม่ตรงปกยังไงเดี๋ยวเราให้ฟังเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันมุมนี้ที่ลูกดิฉันกำลังทำความสะอาดอยู่เนื่องจากเราจองที่พักแบบกระทันหันจองวันพุธมาพักวันพฤหัสของบ้านเขาก็เลยอาจจะเตรียมบ้านไม่ทันอันนี้คิดเอาเองนะด้านนอกก็คือโอ้โหฝุ่นแบบฝุ่นตลบมากเข้าใจแหละช่วงนี้มันเป็นช่วงเกสรดอกไม้ที่สวีเดนไงคิดในแง่บวกไว้จะได้สบายใจเนาะและนี่คือภาพที่ใช้ในการโฆษณานี้นี่แหละที่ทำให้เราตัดสินใจจองที่พักหลังเห็นรูปนี้ปุ๊บจินตนาการตัวเองนั่งจิบไวน์ชิลๆที่โซฟามาถึงก็อึ้งนิดนึง
เอา นะ เริ่ม เนื่อง เจ้า ก็ คิด ตรง เห็นนี้ พอ
โซฟาอยู่ไหนนี่คือภาพหน้าปกโดยรวมที่ใช้ในการโฆษณาเท่านั้นไม่ได้บอกนะ
อัน เขา
<laughs> ที่ฉันพูดเองพอกดมาถึงภาพนี้โอ้โหสนามหญ้าใหญ่โตกว้างฝางลูกต้องได้วิ่งเล่นแบบฉ่ำๆแบบเต็มวันแบบไม่ต้องหยุดพักพอมาถึงสถานที่จริงถ้าเด็กชายออสการ์พูดได้คงอยากจะยกหูโทรศัพท์ไปหาเจ้าของบ้านบอก อยู่ไหนครับ กลับมาตัดหญ้าให้ผมก่อน
เห็นลานหญ้ากว้างๆ เขาก็อยากวิ่งเล่นนะ แต่ว่าคือหญ้าแบบสูงจะถึงเข่าเด็กชายออสการ์อยู่แล้ว
ใส่กางเกงขายาวก็ร้อน ใส่ขาสั้นหญ้าก็บาดขาอีกเอาทีนี้
แต่ออสการ์ก็จะสู้ไม่ถอย
ไม่เป็นไร เรามันคนหน้าตาดีและมองโลกในแง่ดีด้วยหรือเปล่า <laughs> ก็คิดซะว่าถ้าเขามาตัดหญ้าเราก็จะไม่ได้เก็บดอกไม้ไปจัดโต๊ะสวยๆไง
ลืมเล่าว่าด้านนอกของบ้านเนี่ยก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเกสต์เฮาส์ที่เป็นให้นอนได้อีก 3 คน
นี่คือในรูปที่เขาใช้โฆษณานะ แต่ว่าของจริงคือเล็กมาก
แต่ก็สะอาดสะอ้านดีไม่เป็นไรให้อภัยได้
เรื่องที่เราทั้ง 8 คนค้างคาใจก็คือทำไมไม่ตัดหญ้า
คือถ้าตัดหญ้านะ จะเป็นที่พักที่สมบูรณ์ perfect ไร้ที่ติมาก
มาเล่าให้ฟังเฉยๆเนาะว่าไปเที่ยวเราเจออะไรมาไม่ใช่ว่าจะมา discredit เขาหรืออะไรนะ
ขนาดเราไปพักโรงแรมหรูๆแพงๆ มันก็มีข้อผิดพลาดกันได้
สำหรับดิฉันแล้ว แก้วหนึ่งใบและไวน์หนึ่งขวด จบขาดอะไรก็ขาดได้ แต่จะขาดสิ่งนี้ไม่ได้
ได้มาเที่ยวตั้งไกลทั้งทีเราไม่ได้มีคลิปมาฝากท่านผู้ชมแค่นี้แน่นอน
แต่คลิปนี้มันเริ่มยาวไปแล้วเนาะเดี๋ยวมาต่อกัน EP 2
ถึงแม้ว่าที่พักจะไม่ตรงปกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหา
เพราะว่าคนที่แต่งรูปเก่งแบบเราไปเที่ยวไหนก็สวย
เดินเล่นแถวบ้านก็ยังสวยเนาะ เน้นแต่งรูปไม่เน้นแต่งหน้า อ่ะ เดี๋ยวมาต่อกัน EP 2 ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า Hej då.